หลวงพุจะถามว่าบาตุเกาผู้ที่ใฝ่ใจในธรรมนี่นะจะการาบพระที่มีพรรญามากหรือจะพระจะกราบพระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยหลวงพุจะถามตัวนี้จะการาบพระที่มีพรรญามากจะการาบพระที่เด่นดังในโลกโจเชียวหรือจะการาบพระที่ทรงธรรมวินัยเพ,พื่อพืชปฏิบัติตามธรรมวินัยอนน้อทมทำตน อยู่เป็นปกติใ่มีคำว่าหลบหลีกลีหนีจากธรรมจากวินไหนไม่จับจ่ายใช้สอยเงินทองมั้คาราวะาไม่ขุดดินดาเจ้าผ้าของเขียวไม่เทศเล่เทศเสียงไม่เล่นการพรานันเล่นบ้องไฟเล่นหุ้นเล่นแช่ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่กินข้าวเมื่อ ตะวันคล้อยบ่ายเลยเชี่ยงไปแล้วคือไม่ฉันอาหารเมื่อเลยเชี่ยงไปแล้วเวลาเจ็บใครได้ป่วยก็จะฉันเพียงก่อนเที่ยงแค่นั้นอยู่ตามทางตามวีน่นัยยิ่งผู้ะพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคารพผู้มั่นตัดสินปัญหาฉันอาสนะเดียวแม้เจ็บใครได้ป่วยก็ไม่ฉันสองครัง้งหายไม่ล่ะเคารพปุตเธจักรนี้ เห็นพระเจ้าฉันสองครั้งไหมเมื่อเวลาพราะองค์อาพาธหรือทรงพระประชวรมีไหมละ่ะทีนี้พระเจ้าฉันสองครั้งเราตถาคตตําหนิผู้ที่ฉันสองครั้งเพราะถือว่ามีความปฏิพูดกขับนเห็นไหมละ่ะคนอยู่ในพระสวดนั้นท้าไม่เคารพพระเจ้ารบวชมาทําไม ถ้าเราจะแสวงหาเราก็แสวงหาพราะมอาการย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัยถ้าจะเราจะแสวงหาพระเทต้องแสวงหาผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยไม่ใช่ว่าพระเด่นดังในโลกโจดเชี่ยวพระที่มีพรรษามาพระเกจิอาจารย์ออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้เราไม่ได้แสวงหาแบบนั้น เ่าจะวงหาเราจะไงหาพระรูปไหนที่ทรงพระวินัยที่ซาจอ้านที่เรียกว่าศีลวิสุทธิก็พวกผมไม่ทราบนี่เพาพวกหนูไม่ทราบนี่อนในนวโกวัตเนี่ยซื้อมาอ่านที่ลูกพระวินัยของพระมีอะไรบ้างถ้าอยากให้ศึกษาละเอียดก็ซื้อปฏิวิดกมาอ่านที่ลูกเนี่นปยปฏิวิโดกันสบหรับประชาชนนะลูกนั่น แยกแยะอย่างละเอียดไปอีกพระวินัยนั่นของพิษุนีด้วยของพระด้วยอยู่ในนั้นหมดนั่นแหละละเอียดละออไปที่เป็นอนุบัญญัติพร้อมไปหมดในนั้นสิ่งนี้ควรสิร่งนี้ไม่ควรมันอยู่ในนั้นหมดขอ้อปฏิบัติเป็นยังไงอยู่ในนั้นหมดนั่นสื่อสารมันชัดทีูุ่้ดนั่นแล้วก็รู้นี่นีู่หเมตาก็เรียนกันทุกคนโย่โย่าไปว่าท่านนะท่านเป็นพระอรหันนะ ท่านบางได้บททุกจิงทุกอย่างพูตเจ้าพระก็ทำไม่หละและใครเป็นวย่คะแนนว่าเป็นพะหันผมก็จะถามหมูค่คณะครูบาอาจารย์นั่นแหละถ้าเราจะแน่ใจตายใจก็แน่ใจตายใจในการประพฤติปฏิบัตินี่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศีลส,สมาธิปัญญาเห็นไหมหละศีลต้องจะอาจะอ้านจริงๆเราจรึงจะแน่ใจตายใจพาะเดินมากถูก ถ้าปีนเกียวมันจะไปได้ไงยังขุดดินดาจ้าอยย่ก็เหมือนนั่นแหละ